เราอาจคุ้นเคยคำว่าการลงทุนคือความเสี่ยง แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าการลงทุนระยะยาวใดที่จะคุ้มค่าที่สุดณเวลานี้ พลังงานแสงอาทิตย์ไงครับ คือผมเนี่ยใช้ gadget เยอะอยู่แล้ว และเอาจริงๆอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างในบ้านเนี่ยมันเห็นผลจากช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้วครับ work from home ค่าไฟก็ทะลุเกิน สองหมื่น ก็ต้องคิดว่าต้องหาวิธีละว่าจะแก้ไขสถานการณ์มันอย่างไร ฉะนั้นเนี่ยผมก็ได้รุดหน้าไปก่อนก็คือติดโซลาร์เซลล์ณหลังคาทิศใต้ของบ้าน ทีนี้พอมาถึงยุคนี้ใช่ไหม เอฟ ที ขึ้นค่าไฟเริ่มบานเบอะขึ้นมาเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ้ยหลังคาอีกด้านหนึ่งมันก็ควรจะถูกใช้นะ ก็เลยมองในมุมว่าถ้าจะติดเพิ่มเนี่ยผมต้องเตรียมอะไรบ้าง นี่ผมไปเดินงานบ้านและสวนแฟร์ นี่ก็ไปเจอ PowerconneX Solar ซึ่งเดิมบ้านผมใช้ปลั๊กไฟ PowerConnex อยู่แล้วนะครับ ไปเจอครั้งแรกในงาน Home Pro Expo นะ คนขายหน้าตาดีเลย เขาก็แนะนำดีมาก นี่พอคุยกันไปคุยกันมาเนี่ย ผมก็ค้นพบว่าไอ้ห้องที่ผมจะต้องวางอินเวอร์เตอร์เนี่ย เดิมผมใช้ string inverter ซึ่งแน่นอนใหญ่เท่าห้องอะ่ะ ซึ่งมันก็เต็มไปแล้วใช่ไหมครับ เขาก็เลยแนะนำให้ผมรู้จักคำว่า Micro Inverter คือไฟจากฟ้าหรือไฟจากแดดที่แผดเผาลงมาเนี่ย ตอนที่โซลาร์เซลล์รับเนี่ย มันจะเป็นไฟฟ้ากระแสตรง เขาเรียก ดี ซี ใช่ไหมครับ Direct Circuit ไฟเนี่ยใช้กับบ้านไม่ได้ มันจำเป็นจะต้องมีตัวแปลง เพราะว่าบ้านเราใช้ เอ ซี คือไฟฟ้ากระแสสลับ นี่แหละหน้าที่ Inverter คืออธิบายก่อนว่าทุกบ้านมีห้องไฟ ห้องนั้นเนี่ยเราควรจะมีพื้นที่เหลือเพื่ออินเวอร์เตอร์อีกหนึ่งตัว ซึ่งจากเทคโนโลยีเดิมอินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่มาก ผมก็ติดไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่มันเป็นจุดอ่อนก็คือว่าหากมีต้นไม้มาบัง หรือเมฆอาจจะใช้คำว่าแสงส่องไม่ถึงอ่ะหนึ่งแผงที่ผลิตไม่ได้ พอมันเป็นอนุกรมมันลามไปทั้งหมด มันทำให้ทั้ง สิบ กิโลวัตต์ที่ติดเนี่ยไม่ได้ผลิตไฟเป็นบางช่วงเวลา ทีนี้พอติดตั้งแผงสองเนี่ยตู้นั้นห้องนั้นเนี่ยตู้มันใหญ่ไปมันก็ไม่พอละ Enphase ซึ่งเขาก็ถือว่ามา disrupt วงการเนี่ยเขาจับของใหญ่มากๆกลายไปเป็น Micro Inverter เนี่ยมันอยู่ใต้แผง ก็เลยคิดว่าตัวใหม่เนี่ยผมสนใจ Micro Inverter เพราะว่าฟังดูแล้วมันเหมือน ซี พี ยู ให้กับแผงโซลาร์เซลล์อะครับ เพราะว่า หนึ่ง แผงก็จะมีหนึ่ง Micro Inverter ก็จะ attach ประกบกันไป ด้วยรูปแบบการต่อแบบขนาน ความเจ๋งก็คือว่าพอ หนึ่ง แผงโดนบังไอ้แผงอื่นๆที่ไม่ได้โดนบังก็ผลิตไป เพราะมันเป็นขนาน ผมก็ไปเช็คความปลอดภัย ก็พบว่าเขามี safety ที่เรียกว่า rapid shutdown หมายความว่าถ้ามันเกิดปัญหาในการแปลงไฟขึ้นมาจริงๆ มันก็จะตัดตัวเองโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภายในบ้าน ฉะนั้นเนี่ยมุมมองอของอุปกรณ์เรื่องพวกนี้บ้านผมมีเด็กด้วยมีผู้สูงอายุด้วย ก็อยากจะได้ความปลอดภัยมากๆ ก็เลยจบลงตัวกับ Micro Inverter ของ Enphase ซึ่งทาง PowerConneX เนี่ยเขาก็จัดโซลูชันมาให้กับผู้ที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์กับเขานะครับ ด้วยความที่ PowerconneX Solar เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตปลั๊กไฟ PowerConnex อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องไฟเนี่ยถ้าเราคุยกับคนที่เขาทำไฟมาก่อน มันก็หนึ่งมันก็มีความน่าเชื่อถือระดับดีอยู่แล้ว อันหนึ่งที่ผมชอบ พอไปเจอปุ๊บ ขอใบเสนอราคา proposal หรือตัวเสนอเนี่ยที่เขาส่งมาให้เนี่ยเขามาพร้อมการคำนวณอย่างละเอียดนะครับ มีความคุ้มค่าจุดคุ้มทุนนะแล้วก็ยังมีเรื่องของการเอา geolocation เนี่ยมาสำรวจหลังคาบ้านผม อันนี้เทียบจากปริมาณแดดที่เกิดขึ้นตลอดปี ว่าโซนไหนของบ้านเนี่ยมันเข้มที่สุด วิธีการติดตั้งเนี่ยวันนี้ติด ห้า ถ้าผมจะเพิ่มเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะต้องเพิ่มเท่าหนึ่งครับ ผมไปเพิ่มเป็น หก กิโลวัตต์ เจ็ด กิโลวัตต์ แปด กิโลวัตต์ได้เลย เรื่องคุ้มทุนเนี่ยเอาจริงผมเพิ่งติด ฉะนั้นอาจจะเป็นคำถามที่ถามผมเร็วเกินไป ในวิธีคิดผมเนี่ยผมคิด สอง แบบ behind การคำนวณเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันถูกคำนวณด้วยเงื่อนไขค่าไฟปัจจุบัน แต่ค่าไฟก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นอีกใช่ไหมครับ ตามสถานการณ์โลก วันนี้ Micro Inverter เนี่ยถ้าเทียบกับ string inverter เนี่ยไมโครราคาสูงกว่านะครับ แต่จำนวนความสูญเสียมันน้อยกว่าต้องมองตรงนี้ด้วย ตัวแอปเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ Enphase นะครับ เราอยู่นอกบ้านเนี่ยเราก็ใช้ ห้าจี วิ่งเข้ามาดูว่าแต่ละแผงณขณะนี้ โอ้โห เราจะเห็นเลยว่าแผงหนึ่งได้ ห้าหกเจ็ด นะ วัตต์อาว ห้าหกหก ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าห้าหก ห้าหกแปด เนี่ย อันนี้มันคือความน่าทึ่งของ Micro Inverter และผมก็มาดูหน้ารวมตรงนี้ว่าไฟที่ใช้เป็นยังไง อ่า อันนี้เราเริ่มผลิตได้ตั้งแต่ประมาณหกโมงสิบห้านะฮะ นี่ไล่มาเรื่อย ฉะนั้นสิ่งที่เห็นก็คือสีฟ้าเนี่ยนะด้านบนนี่คือไฟที่ผลิตได้ สีส้มก็หมายถึงไฟที่บ้านผมใช้ เอาจริงๆเนี่ยถ้าผมเห็นความเริ่มคุ้มค่าของตรงนี้เนี่ยผมติดเพิ่มเนี่ยกราฟสีฟ้าก็จะพุ่งสูงขึ้นอีก ก็ในมุมมองหนึ่งแอปนี้ก็จะทำให้เราเรียนรู้ว่าสิ่งที่แผงผลิตไฟให้เรากับสิ่งที่เราใช้ เราก็พยายามให้มันสัมพันธ์กันอ่าอันนี้ก็เป็นวิธีคิดที่ดีที่เขามอบเขาเรียกว่าอำนาจการมอนิเตอร์แบบ real time มาให้กับคอน sumer ด้วยใช่ไหมผู้ใช้ตามบ้านก็มองตรงนี้ปุ๊บก็คิดออกแล้วว่าเราจะลงทุนเพิ่ม ก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะครับ จ้องตาคุณผู้ชมเลยดีกว่า ก็ต้องบอกว่ายุคนี้เอาจริงๆ เรารู้ว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมนะมันเกิดขึ้นจากการที่มวลมนุษยชาติเนี่ยปล่อยคาร์บอนใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราก็ควรจะเข้าถึงพลังงานสะอาด พลังงานสะอาดที่ง่ายที่สุด มันก็คือไฟจากแดดนี่แหละครับ ผมอาจจะเป็น brave consumer นะก็คือผู้บริโภคที่กล้าเข้าถึงก่อน ผมเข้าถึงแล้วดี ผมก็บอกต่อ ก็ถ้าจะปิดคลิปนี้ด้วยคำหล่อๆหน่อย ก็ถือว่าเราจะได้มอบ PowerconneX Solar ไว้ให้ลูกหลานต่อไปนะครับ เพราะว่า หนึ่ง การติดตั้งมันเท่ากับ ยี่สิบห้า ปี วันนี้เราต่างติดตั้งกันในขวบปีแรกๆ เรายังไม่ได้ฟินหรอกครับ จนวันที่มันผ่านจุดคุ้มทุนไปแล้ว วันนั้นเราจะรู้เลยว่า โอ้โห รู้อะไรสู้รู้งี้นะดีนะที่ติดไว้เนี่ยนะมันเลยทำให้เราได้ใช้ไฟฟรีโดยที่ไม่ได้มี ค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้ว และผมเชื่อว่าถ้าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นบนแอป การรายงานผลตามจริงแบบนี้ที่ไม่ใช่แค่กระดาษที่ไม่ได้อัปเดตเนี่ย วันหนึ่งผมก็จะติดเพิ่มนะ ผมจะติดให้เต็มเลย เดี๋ยววันหนึ่งคุณส่อง Google Map ดูหลังคาบ้านผมนะ เห็นเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลย ทุกอณู โอ้โห ลานจอดรถก็อาจจะไม่เว้นนะ นี่ มอบ PowerconneX Solar ไว้เป็นมรดกที่มีคุณค่ากับลูกหลานกันนะครับ